ถึงบ้านพี่ปีเตอร์แล้วจ้ะแม่
เป็นไงบ้างครับแม่ ที่กรุงเทพหมดหนองชะอมไหมครับ
แหมช่างกล้าถามนะลูก ไม่เหมือนหรอกที่นี่เจริญหูเจริญตากว่าเยอะ
ใช่พี่ปีเตอร์ ฟ้าอยากมาอยู่ที่นี่บ้างจัง
รอเลยฟ้า ไว้แกเรียนจบม หก เมื่อไหร่ พี่จะพามาต่อมหาลัยที่กรุงเทพ
สัญญาแล้วนะ
ไม่ใช่ให้ความหวังน้องละปีเตอร์
พี่สัญญา ไป เราเข้าบ้านเอาของไปเก็บกันดีกว่า
โอเคลูกยกข้าวสารลงมาด้วยล่ะแม่อุตส่าห์มาให้
ครับ
ให้หนูช่วยไหมพีเตอร์
ไม่ต้อง พี่ยกได้ เชิญครับแม่
โหนี่บ้านหนูจริงๆเหรอปีเตอร์
ใช่ สวยมากเลยแพงไหมเนี่ย
ไม่หรอกฟ้า ก็ปกติของราคาบ้าน เดี๋ยวแม่กับฟ้านั่งรอกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอข้าวสารไปเก็บก่อน
ได้ค่ะ
เออลูกห้องน้ำอยู่ตรงไหนเหรอแม่อยากเข้าห้องน้ำหน่อย
อยู่ทางซ้ายครับแม่ เดินตรงไปก็เจอเลย
อ๋อจ้ะจ้ะ
แม่ให้หนูไปเป็นเพื่อนไหม
ไม่ต้องหรอกลูกหนูไปนั่งก่อนไปเดี๋ยวแม่มาอ่ะฝากกระเป๋าด้วย
จ้ะ โอ้ อุ้ยนุ่มอ่ะอยากอยู่ที่นี่ทุกวันเลย
เอาลูกสวัสดีจ้ะเป็นไงสบายดีไหม
แม่ มาอยู่นี่ได้ยังไง ใครอนุญาตให้เข้ามาในนี้
เออคือ
หนูถามว่าใคร
แม่
เกิดอะไรขึ้นนะคะเสียงดังโวยวายเลย
โอ้โห นี่ยกขโยงกันมาทั้งบ้านเลยนะ ปีเตอร์ คุณจะพาแม่มา ทำไมไม่บอกฉันก่อน ฉันจะได้ฉีดยาฆ่าเชื้อโรคป้องกันสิ่งสกปรกเข้ามาในบ้าน
โยก นี่แม่ผมนะ คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไง
แม่คุณไม่ใช่แม่ฉัน เพราะฉะนั้นฉันวิจารณ์ได้ หรือคุณมีปัญหา แล้วนี่เราจะไปร้านอาหารกันได้หรือยังคะ ไม่ใช่ว่าแม่คุณมา แล้วคุณจะยกเลิกดินเนอร์ของเรานะ
ไม่ยกเลิกหรอกโยก แต่ว่าผม ขอพาแม่กับน้องไปด้วยนะ
ไม่ได้หยกไม่ยอมหยกไม่ให้ไปเด็ดขาด
นายโยกผมขอร้อง แม่กับน้องผมมาทั้งที ให้พวกเขาไปเถอะนะ
ไม่ คุณจะขัดคำสั่งหยกเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นผมแค่
หยุด
นะคุณผมไม่เคยขัดใจคุณเลยผมขอแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะ ให้แม่กับน้องไปทานข้าวด้วยกันเถอะ
ก็ได้ แต่ถ้าจะไปก็ต้องไปในฐานะคนรับใช้ ถ้ารับได้หยกก็ให้ไป เอาไง คุณยอมไหมล่ะ
โยกแต่ว่ามันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
ตกลงลูก แม่ไปในฐานะอะไรก็ได้ อย่าทะเลาะกันเลยนะลูก แม่ไม่อยากเป็นตัวปัญหาที่ทำให้หนูสองคนทะเลาะกัน
ดี สำเนียกเอาไว้ก็ดี ไปออกรถสิคะปีเตอร์ เอาไปสิคุณ
ร้านหรูเหมือนกันนะแม่ อย่างกับภัตตาคารในละครเลยอะ
จริงด้วยลูก แม่ไม่เคยเข้าร้านหรูแบบนี้มาก่อนเลย
เดี๋ยวหนูจะถ่ายรูปไปอวดเพื่อนเยอะๆเลยแม่
นี่ อย่าทำตัวเหมือนพวกบ้านนอกเข้ากรุงได้ไหม หยุดทำกริยาน่าอายให้ฉันขายหน้าสักที ถ้ายังไม่หยุดนะ ฉันจะไล่กลับไปให้หมดเลย ไม่สนหัวใครทั้งนั้นแหละ
โยก
ทำไมปีเตอร์ ก็มันน่าหงุดหงิดไหมล่ะ ดูสิ พวกเราแต่งตัวดีขนาดนี้ แต่ต้องมีพวกบ้านนอกติดสอยห้อยตามมาด้วย หยกละอายคนจริงๆ
พี่ปีเตอร์ แฟนพี่พูดใส่ฟ้ากับแม่แบบนี้เลยเหรอ เกรงใจกันบ้างสิ ถึงพวกเราจะมาจากต่างจังหวัด แต่แม่ของฟ้าก็ถือว่ามีศักดิ์เป็นแม่สามีของพี่นะพี่หยก
สัตว์งั้นเหรอ ฉันไม่นับหรอก ฉันจะนับแค่สามีของฉันเท่านั้น ไอ้พวกครอบครัวบ้านนอกที่หวังจะมาเกาะความรวยของสามีฉัน มันต้องกระเด็นให้หมด
โหพี่ พูดได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่แกจะทำไม
โยกใจเย็นๆผมขอล่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะคุณลูกค้า ไม่ทราบว่าได้จองโต๊ะไว้หรือเปล่าคะ
จองครับชื่อปีเตอร์
อ๋อ คุณปีเตอร์ โต๊ะนี้เลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ ไปนั่งกันเถอะโยกอย่าทำให้เสียบรรยากาศเลย
ก็ได้
แม่ครับฟ้าเชิญนั่งกันได้เลยนะครับ
จ้ะลูก
ไปจ้ะแม่
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณลูกค้า
มีอะไรเหรอจ๊ะหนู
คุณลูกค้าสามารถใส่รองเท้าเข้ามาในร้านได้เลยนะคะ ไม่ต้องถอด ทางร้านเราทำความสะอาดตลอดสองชั่วโมงอยู่แล้วค่ะ
อ๋อจ้าจ้าพอดีป้าไม่รู้
อีกแล้วนะ บ้านนอกแล้วยังซื่อบื้ออีก
เออไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะสั่งอาหารเลยไหมคะ
สั่งเลยครับ
นี่เมนูค่ะ
ขอบคุณครับ
ฉันทานนะคะ อืม รสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมเลยค่ะคุณ แต่มันคงจะอร่อยวันนี้ ถ้าเรามากินกันแค่สองคน นี่ อย่ามาทำตัวไร้มารยาทแถวนี้นะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน
แม่ครับ ทานอาหารกันดีกว่าครับ
จ้าลูก
แม่จะกินอะไรจ๊ะ เดี๋ยวหนูตักให้
เอาผัดผงกะหรี่ใกล้ๆนี่ก็ได้ลูก
จ้ะ
ปีเตอร์ ผัดผงกะหรี่ค่ะ ราคามันแพง มันเหมาะสำหรับให้พวกเรากิน ไม่เหมาะสำหรับพวกบ้านนอก
ฟ้า เอาตรงนี้ก็ได้ลูกใกล้ๆ แม่ไม่อยากกินแล้วอันนั้นน่ะ
ก็ได้ค่ะแม่
อันนี้ก็กินไม่ได้ ฉันไม่ให้กิน
ฉันไม่ไหวแล้วนะ พี่หยก พี่เป็นบ้าอะไรคะ พี่จะทำแบบนี้ทำไม
ก็ไม่ทำไมหรอก แต่อาหารหรูๆพวกนี้มันไม่เหมาะกับพวกเธอ
อ้าวโยก แล้วจะให้แม่กับฟ้ากินอะไร กินข้าวเปล่าๆเหรอ
ใครจะไปใจร้าย ให้กินข้าวเปล่าอย่างเดียวแล้วคะแม่ เด็กเสิร์ฟ มานี่หน่อยจ้า
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณลูกค้า
พอดีฉันจะสั่งอาหารที่มันเหมาะสมให้กับครอบครัวสามีน่ะ แต่เกรงว่าที่ร้านนี้จะไม่มี ฉันเลยอยากจะวานให้เธอช่วยไปเก็บใบไม้ ใบหญ้า เศษฟางซากปุ๋ย มาให้ฉันหน่อย แม่กับยายฟ้าน่าจะชอบ เพราะที่บ้านมันเลี้ยงควาย
ฟ้าทนไม่ไหวแล้ว พูดจาดูถูกฟ้า ฟ้าไม่ว่า แต่มาพูดถึงแม่ฟ้า ฟ้าไม่ยอม
ไม่ยอมมันจะทำไม แกจะเอาหรือไง
ใช่
มาสิมา
ไม่กลัว
อย่าไปเถียงเขา
พี่ปีเตอร์นี่พี่กลัวเมียจนเลือดขึ้นสมองมาแล้วเหรอ เขาทำกับแม่ขนาดนี้พี่ไม่คิดจะทำอะไรสักอย่างเลยหรือไง
ยี่เด็กน้อยแกอย่าคิดว่าแม่แกมีคุณค่าอะไรกับปีเตอร์ขนาดนั้นเลยเขาเป็นแค่แม่แต่ฉันเป็นเมีย ให้เขาเลือกตรงนี้ก็รู้แล้วว่าเขาจะเลือกใครใช่ไหมปีเตอร์
ผมเลือกแม่
คุณคิดดีแล้วเหรอปีเตอร์คุณหาผู้หญิงแบบหยกที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะ
ผมคิดดีแล้ว ผู้หญิงที่ชอบดูถูกอย่างคุณผมหาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่แม่ผมมีแค่คนเดียวผมไม่มีวันทิ้งเขาเด็ดขาด จำไว้ด้วย
นี่คุณต้องโมโหยกขนาดนี้เลยเหรอคุณไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะ
ใช่ ผมไม่เคยทำแต่การกระทำแย่ๆของคุณมันสั่งให้ผมต้องทำ เราเลิกกัน
เลิก เลิกเลยเหรอ
ใช่ เชิญคุณกินอาหารคุณต่อไปเลยผมจะพาแม่กับน้องไปกินที่อื่น เดี๋ยวผมโอนจ่ายให้นะครับ
ได้ค่ะคุณปีเตอร์
เราไปกันเถอะครับแม่ ไปกันเถอะฟ้า อย่าเสียเวลาอยู่ตรงนี้กันเลย
ไปจ้ะแม่
เดี๋ยวก่อนค่ะปีเตอร์ไม่เลิกกันได้ไหมยกปากเสียเอง
อ๋อ ผมลืมบอกคุณไป คุณเก็บข้าวของของคุณออกไปจากบ้านหลังนั้นให้หมดด้วยนะเพราะผมจะขายทิ้ง
ขายทิ้ง
ใช่ เราไปกันเถอะครับแม่
ไม่นะปีเตอร์ไม่เอาแบบนั้น ไม่นะปีเตอร์ ไม่ขายนะอย่าทำแบบนั้นไม่งั้นหยกจะไม่มีบ้านอยู่นะปีเตอร์ กลับมาก่อนค่ะ ฉันไม่น่าทำแบบนั้นกับครอบครัวเขาเลย
เฮ้ยขี้เกียจทำงานแล้วอะงานอะไรก็ไม่รู้ปวดหัว
แกก็ใช้เด็กฝึกงานมาทำสิแกจะทำเองทำไม
จริงด้วย งานกิ๊กก๊อกพวกนี้เราไม่ต้องทำเองก็ได้
เออเนาะทำไมฉันคิดไม่ได้เนี่ย
เฮ้ย พวกแก มาดูอะไรนี่ดิ
อะไรอะ
ไหนไหน
งานประมูลของสะสมหายากครั้งที่สิบเปิดให้ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้
เฮ้ยน่าสนใจอะ
อะไรเหรอฟ้า
คนในรูปนี่มันกีตาร์นี่
แกรู้จักด้วยเหรอ
ใช่ ลูกพี่ลูกน้องฉันเองอะ เพิ่งรู้ว่ามันเป็นพิธีกรงานประมูลอะไรนี่ด้วย
งั้นถ้าเขาเปิดโอกาสให้คนนอกเข้าร่วมได้ งั้นพวกเราก็ไปงานนี้ด้วยดีไหม ฉันอยากเห็นของแพงๆ ของหรูๆพวกนี้เป็นบุญตาสักครั้ง
มันจะดีนะแก ฉันก็อยากไปถ่ายรูปมาอวดลงโซเชียลเหมือนกัน
ถ้างั้นเราไปหาชุดสวยๆแพงๆใส่กันเถอะ จะได้เข้ากับงาน
ได้สิเพื่อน ไปกันเย็นนี้เลยไหม
ไปเลย
เดี๋ยวฉันทำสรุปที่คุยกับลูกค้าไปให้นะลูกหมู
ได้ได้ขอบใจนะว่า แล้วเราจะไปกันเลยไหม
ไปสิ เดี๋ยวไม่ทันเวลางาน
ไป
งานหรูหราเหมือนกันเนาะ
นั่นสิ แกว่าฉันดูเป็นยังไงอะดูเข้ากับงานปะ
แกดูดีมากเลยอะหยก ถ้าฉันไม่รู้จักแก นึกว่าคุณหนูที่ไหนมางาน
แหม แกก็พูดไป พวกแกก็ใช้ย่อยเหมือนกันแหละ เพราะแต่งตัวแบบนี้แล้วออร่าจับนึกว่าเป็นลูกท่านทูตที่ไหน
เวอร์มากแม่
นี่นี่นี่ถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ
ได้ได้ได้
ขอสวยๆเลยนะ
สวยมากสวยมากยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
พอแล้วมาเซลฟี่กัน
ไปเข้าไป
ฉันบอกแล้วว่าให้แกนั่งแท็กซี่มา แกก็ยังจะดื้อนั่งรถเมล์มาอยู่นั่นแหละ เป็นไงล่ะ เกือบมาไม่ทันงานเริ่ม
ก็มันประหยัดกว่าแท็กซี่ตั้งหลายบาทนี่ อีกอย่างมันอยู่ไกลแค่นี้เอง
ไม่ต้องเลย ขากลับกลับแท็กซี่นะ ฉันขอร้องล่ะ
ก็ได้
มองอะไรอะไอ
ก็ฉันคุ้นเสียงผู้หญิงคนนั้นน่ะสิ
ป่ะเราไปนั่งกันดีกว่า
เออจริงด้วย ฉันก็คุ้นๆเหมือนกัน
นี่มันยายลูกหมูภูทรนี่
ฟ้า
ใช่จริงด้วย
ฉันก็นึกว่าใคร
โยก ไอ้
ตอนที่แกย้ายออกไปตอนมสามก็ไม่ได้เห็นหน้าค่าตาเลยนะ
นั่นสิ แถมพวกมันยังดูจนกว่าเดิมอีก
อ้าว ทำไมเธอพูดจาแบบนี้ล่ะ
ก็ดูการแต่งตัวสิ มางานหรูๆแบบนี้ทั้งที ดันใส่ชุดธรรมดามา เห็นแล้วมันอุจจาตา
พวกเธอก็ไม่เปลี่ยนเลยนะ เหมือนเดิมกันทุกคนเลย ทั้งขี้เหยียดทั้งดูถูก ไม่เปลี่ยนไปเลยจริง
หืม ปากดีนักนะเยวะ
แบบนี้เราสั่งสอนมันสักหน่อยไหม
หืม ขอสักหน่อยเถอะ
สวัสดีครับทุกท่าน
เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มงานประมูลกันเลยดีไหมครับ
ได้ค่ะ
เอาละครับทุกท่าน เรามาเริ่มประมูลของสะสมชิ้นแรกกันเลยนะครับ ของชิ้นแรกนั่นก็คือนาฬิกาโบราณทำจากทองเหลืองและหินมลาไคต์มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี เป็นของสะสมส่วนตัวของคุณหญิงชมพูนุชครับ
โห แค่ชิ้นแรกก็สวยแล้วเนาะ
อืม
และชิ้นนี้ผมขอเปิดประมูลที่ หนึ่งแสน บาทครับ
ชิ้นนี้จะเอาไหมลูกหมู
ฉันว่ามันแพงไปนิดนึงอ่ะ ชิ้นนี้คงยังไม่เอาหรอก
นี่พวกแกดูเพื่อนเก่าของเราสิ คนหนึ่งก็ตื่นเต้นออกหน้าออกตา ส่วนอีกคนก็ไม่มีเงินจะประมูล
แหมไอ้แกก็เห็นใจเขาหน่อยสิ เพื่อนเก่าของเราเขาก็คงแค่ อยากจะมาชุบตัวในงานประมูลของคนรวยเขาเฉยๆ
อุ๊ย จริงด้วยนะแก
เอาละครับทุกท่านเริ่มประมูลได้เลยนะครับ และนี่คือของชิ้นสุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้วนะครับ เป็นรูปปั้นปลามังกรทองคำเป็นของสะสมของตระกูลจิตรชื่นฤทัย ปลามังกรถือเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและความเป็นมงคลของชาวจีน ยิ่งเป็นปลามังกรทองยิ่งดีทวีคูณเลยนะครับ ถ้าท่านใดได้ของชิ้นนี้ไปถือว่าคุ้มค่ากับราคาแน่นอนครับ และผมขอเปิดประมูลปลามังกรทองคำชิ้นนี้ที่ ห้าแสน บาทครับ
วารินห้าแสนค่ะ
คุณวารินเปิดที่ ห้าแสน นะครับ
นี่เอาไงเดี๋ยวพวกแกมันเริ่มประมูลแล้วอะ
แต่มันเป็นแค่พนักงานออฟฟิศไม่ใช่หรอ มันจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายล่ะ
เออ นั่นสิเนาะ นี่ราคามันเปิดสูงขนาดนี้แกมีเงินจ่ายไง
ใช่
มีสิ พวกเธออยากได้ของชิ้นนี้เหรอ ถ้าอยากได้ ก็มาประมูลแข่งกับฉันสิ
นี่พวกแก ยังไงเราก็ต้องได้ของชิ้นนี้นะ
แต่แกเราไม่มีตังค์นะประมูลได้เราจะเอาที่ไหนจ่าย
นั่นน่ะสิยายฟ้า
มีใครให้มากกว่า ห้าแสน ไหมครับ ถ้าไม่มีผมจะนับแล้วนะครับ
ไม่ได้ ยังไงฉันก็ต้องได้ของชิ้นนี้
ยายฟ้า แกจะบ้าเหรอ
ไม่บ้าหรอก แกลืมไปแล้วหรือไง ว่าพิธีกรคนนั้นเขาเป็นใคร
ถ้าไม่มี งั้นผมขออนุญาตนับนะครับ ห้าแสนบาทนับหนึ่งครับ
เขาก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของแกไง
ใช่ เขาก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของฉันไง เพราะฉะนั้นฉันจะประมูลเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็ค่อยไปขอผ่อนจ่ายกับเขาเอา
ห้าแสนบาทนับสองครับ
แล้วแกแน่ใจเหรอว่าเขาจะให้ผ่อน
เดี๋ยวฉันจัดการเองน่ะ หกแสนค่ะ
คุณสร้อยฟ้าหกแสนบาทนะครับ
อ่ะ ฉันเชื่อแกนะยายฟ้า
มีใครให้มากกว่าหกแสนไหมครับ
เจ็ดแสนค่ะ
คุณวารินเจ็ดแสนนะครับ
เอาเลยแก สู้เลย
อย่าไปยอมมัน
เก้าแสนค่ะ
คุณสร้อยฟ้าเก้าแสนนะครับ
ลูกหมู
ว่าไง
ราคาพุ่งขนาดนี้แล้วอ่ะ ฉันจะเอาดีไหม
อยากได้นะไม่ใช่เหรอ ถ้าอยากได้ก็สู้มาสิ ถ้าแกอยากได้ แกก็สู้เลยว่ะ
หนึ่งล้านค่ะ
คุณวารินหนึ่งล้านนะครับ
เอาไงยายฟ้า
ตกลงแกสู้หรือไม่สู้
มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
แกจะไปยอมพวกมันเหรอยายฟ้า เรียนก็ไม่จบ อะไรก็สู้พวกเราไม่ได้
เสียเงินฉันไม่ว่า เสียหน้าฉันไม่ยอมหรอก หนึ่งล้านห้าแสนค่ะ
หนึ่งล้านห้าแสนนะครับมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
เอาสิจ๊ะ สู้ไหม หรือว่าไม่มีเงินแล้ว
ว่า แกจะสู้ไหม
ไม่แล้วอะแก ฉันว่ามันแพงไปแล้ว
ถ้าไม่มีใครให้มากกว่านี้ผมนับแล้วนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนับหนึ่งครับ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนับสองครับ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนับสามครับ ปิดประมูลครับรูปปั้นปลามังกรทองคำตกเป็นของคุณสร้อยฟ้าครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้หวังว่าพวกเราทุกคนจะได้พบกันใหม่นะครับขอบคุณมากๆครับ
นี่ งานจบแล้วนะ แต่พวกฉันยังไม่เห็นเธอได้อะไรติดไม้ติดมือไปสักชิ้นเลย
พวกฉันยังไม่เจอของที่ถูกใจน่ะ
ไม่เจอของที่ถูกใจ หรือว่าไม่มีเงินกันแน่จ๊ะ
นี่ ถ้าวันหลังพวกเธอมีเงินน้อย ฉันแนะนำให้ไปเดินตลาดนัดแทนนะ เพราะที่นั่นน่าจะมีของที่ใช้เศษเงินซื้อได้อยู่
ไปเถอะลูกหมู
ฟ้า เธอจะจ่ายเป็นเงินสดหรือเป็นเช็คดีล่ะ แล้วของจะให้ฉันส่งไปที่บ้านเลยหรือเปล่า
กีตาร์ฉันขอผ่อนจ่ายได้ไหม
ผ่อนจ่าย นี่เธอคิดอะไรของเธออยู่เนี่ย ของมันราคาเป็นล้านเลยนะ
เบาๆสิกีตาร์
จะเบาได้ยังไงล่ะ นี่ฉันไม่ได้เล่นขายของอยู่นะ ไม่รู้แหละ ฉันไม่ให้เธอผ่อน ยังไงเธอก็ต้องหาเงินมาให้ฉันให้ได้ ไม่งั้นฉันจะแจ้งความจับทั้งสามคนเลย
ใจเย็นๆก่อนสิกีตาร์
เอายังไงล่ะยายฟ้า
ไหนแกบอกว่าผ่อนได้ไง
หอ ที่แท้พวกเธอก็ไม่ได้มีเงิน แต่หวังว่าจะได้ผ่อนกับคนที่รู้จักนี่เอง
ทำมาเป็นพูด แหม แกก็ไม่มีปัญญาซื้อเหมือนฉันนั่นแหละ
ฟ้า แล้วเธอรู้ได้ยังไง ว่าเขาจะไม่มีปัญญาซื้อ
ทำไมล่ะ มันก็แค่เพื่อนเก่ากระจอกกระจอกของฉัน
เขาไม่ได้เป็นแค่เพื่อนเธอหรอกนะ เขาเป็นเจ้าของธุรกิจนำเข้าส่งออกอันดับต้นๆของประเทศนี้ด้วย
เจ้าของธุรกิจ แต่ว่ามัน
พอได้แล้วฟ้า เลิกได้เลิกเถอะนะ ไอ้นิสัยเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ของเธอเนี่ย ชอบหลอกคนอื่นว่ามีกินมีใช้ ชอบอวดอะไรที่ไม่ใช่ของตัวเอง เห็นคนอื่นดีกว่าไม่ได้ ต้องเอาชนะมันทุกอย่าง แบบนี้มันมีแต่จะสร้างความเดือดร้อนให้เธอนะ คนที่บ้านเขาก็เดือดร้อนไปตั้งเท่าไหร่แล้ว เธอรับผิดชอบในสิ่งที่เธอทำเดี๋ยวนี้เลยนะ
พวกแกช่วยฉันผ่อนหน่อยสิ เรื่องอะไรล่ะ เงินฉันยังไม่มีจะกินเลย
เงินฉันรวมกันห้าบัญชียังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของราคาของเลย แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนมาช่วยแก
โอ๊ยแกก็ช่วยฉันผ่อนหน่อยสิ
โอ๊ยแกก็พูดเอง แกก็ผ่อนเองสิ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้ง